Co-op Healthcare Plus เป็นแผนประกันภัยสุขภาพเสริมที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ที่อาจเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่มีค่ารักษาเกินกว่าวงเงินจากสวัสดิการค่ะ นอกจากจะครอบคลุมค่ารักษาพยาบาลแล้ว ยังมีเงินชดเชยวันละ 500 บาท ในกรณีนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสูงสุดถึง 15 วันเลย และยังมีความคุ้มครองทันทีในกรณีเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินอีกด้วยค่ะ ไม่ต้องสำรองจ่ายใด ๆ เลย เมื่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลคู่สัญญาของเราที่มีครอบคลุมอยู่ทั่วประเทศไทยค่ะ พิเศษสุดๆ ด้วยบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายเพื่อรักษาผู้ป่วยฉุกเฉิน การส่งผู้ป่วยกลับภูมิลำเนา รวมถึงการส่งศพกลับภูมิลำเนาค่ะ สำหรับผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคือสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศ ที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปจนถึง 60 ปีนะคะ แถมยังขยายความคุ้มครองยาวจนถึงอายุ 70 ปีค่ะ แผนประกันที่เราได้รับการพัฒนาร่วมกับบริษัท Pacific Cross เนี่ยค่ะ มีทั้งหมด 2 แผนด้วยกันนะคะ แผนที่ 1 ค่ะ มีความคุ้มครองอยู่ที่ 154,300 บาทค่ะ ส่วนแผนที่ 2 ค่ะ มีความคุ้มครองสูงถึง 227,700 บาทค่ะ เบี้ยประกันเริ่มต้นแค่วันละ 12 บาทค่ะ แผนที่ 1 เบี้ยประกันอยู่ที่ 4,250 บาทต่อปี ส่วนแผนที่ 2 เบี้ยแค่ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ และยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆสมาชิกสหกรณ์ท่านใดที่สนใจเข้าร่วมโครงการ สามารถซื้อแผนประกันสุขภาพกับทางบริษัทของเราได้โดยตรงนะคะ
โดยซื้อผ่านหน้าเว็บไซต์ Rider Insure และอีกช่องทางคือสมัครผ่านสหกรณ์ต้นสังกัด เพราะเรามีช่องทางออนไลน์ CO-OP Healthcare Plus ที่จะอำนวยความสะดวกให้สหกรณ์และสมาชิกสามารถเข้าผ่านเว็บไซต์ของสหกรณ์ต้นสังกัด เพื่อเชื่อมไปช่องทางออนไลน์ CO-OP Healthcare Plus ได้เลย และช่องทางสุดท้ายติดต่อผู้แนะนำโครงการเพื่อรับลิงก์หรือ QR Code
เรามีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้บริการท่านทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเพียงติดต่อเข้ามา ทีมงานของเราพร้อมไปบริการคุณถึงที่ค่ะ มายกระดับความคุ้มครองสุขภาพและคุณภาพชีวิต ในราคาที่จับต้องได้สบายกระเป๋ากับ Co-op Healthcare Plus กันนะคะ